ไม่มีธงด้วยธงปอหรือสิบสอง
พ่อไปนอนคน
ไปกินกินก็มากินมา
บอสไปตอนนั้นไปด้าน
แต่ว่าข้างนอกเขาต้องรู้อยู่ก่อนนะว่าแบบ
พี่กีนพี่ก็แพ้
ใครอ่ะ
ได้
ครูเนี่ยครูที่โรงเรียนนิติเวชครับ
ไม่ได้คนนี้บอสแฟนคลับบอสแน่นอน
นี่นี่พี่คนนี้
ใครอะบอส
มันจะจำไม่ได้
ไม่มีรถมีรถ
มาเป็นทีมเลย
ญาติฝั่ง
เมย์เมย์
ครับบอสโนว่ามาไงไม่รู้
อะไรเนี่ยป้าป้า แม่โอ้ยพ่อเมย์แล้วต้องโอ้มาหมดเลย
โอ้
เมื่อกี้แม่ตะโกนมา ดูแลเมย์ให้ดีแล้วไม่ต้องห่วง
โอ้สุดยอดวันนี้มา มาเลย
แล้วก็พูดอะไรทุกอย่างเขา
ไม่นอนนะกลับไปคัดไรเดอร์ต่อ
เขาโกน เลย
เล็มหน่อยว่าอะไร
มั้งแต่เขาชอบให้โกน
กลับมาลาเฮลาโฮ รู้สึกมันโร่งๆไง
แปด
จ้า
อีกสองอาทิตย์จ้าแค่สองอาทิตย์จ้าออกไปเลยอาทิตย์สุดท้ายแล้ว
สองคนใครเลือกเลย
แม่ซีเรียสเรื่องเขาจังเลย
นี่ไงมีคนบอกจะเป็นแชมป์ไปคนแรกเลย
อีกสองคนเหรอต้องออกอีกสองคนไง
ไปคนแรกเลยสบาย
ออกอีกสองคน
ใช่แล้วคือเราต้องแสดงอะไรนะ
ผมว่าต้องไม่
ต่อไปเป็นเพลงลูกทุ่ง
ไม่ลูกกรุงก็ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเลย
โอ้โห
แต่
ไม่
จ๋าเลยจ้า
เออบอกกับคุณนุ้ยวิที่ทำให้ดีขอโทษ
ครับพรุ่งนี้นะครับ
โอ้ยมันแบบเอาแบบโบราณ
คืนนี้เลยครับไม่ต้องพรุ่งนี้
แต่ปังก่อนหรือว่าแบบ
มันผิด
อะไรวะ
ไม่ยอม
รับ
เพสันนิวาส
บอยร้องเพลงแม่
ไอ้ต้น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 ให้รถเว้ย
อันนี้ยังไม่รู้ว่าใครอ่ะขอบคุณมากตั้งแต่วีคที่แล้วแล้ว
จำของตัวเองไม่ได้จ้า
มี
ขับรถออกไปไกลหน่อยได้ไหม
โอ้
ดูไม่ต่อครับ
เขามีคน
น่าเสียดาย โอ้ยวันนี้ไลฟ์มาก
มันอ่ะอันนี้สนุกมาก
มันมาก
สนุกมาก
วันนี้สนุกมากเลย
วันนี้เตรียมแย่งซีนตลอดเตรียมหาบทเสริมอ่ะ พี่ต้นนี่ก็ใช่ย่อย
วันนี้ก็สนุกเหมือนกัน
เพี้ยนไม่รู้ตัวเลยสนุกคือ
แย่งซีนไม่รู้ตัวเลย
กังวล
โอเคเกมจบไปจะมาแลกแยกล้ออีก
ทำไมมันชอบเพี้ยน เพี้ยนเลย
ลืมร้องจ้า
เอ้ยแต่วันนี้ทุกคนเล่นเล่น
คนเรื่องนี้มาโอ้ยทำไมนัตตี้ออกวะ
บอกว่าให้เอาโทรศัพท์ครูกบออกมาให้ด้วยครูกบลืมโทรศัพท์ไว้
โทรศัพท์ ของที่น้องๆใช้อ่ะแล้วก็มันเป็นแปะชื่อทุกคน
อืมอืมอืม เดินเข้าไปบอกไอ้โลกได้ข้างใน เออโอเค บอกโลกว่าหนูกำลังออกจากที่นี่แล้ว เออเออเออ
เขามีโหมดนี่ด้วย
โอเคจ้าจ้าจ้า
พนักงานเก็บค่าผ่านทาง ที่ประจำใจ
เหรอ
เด็ก
เหรอ จำหน้าได้
แล้วเราจะรู้ได้ไงวะ
อะไรชื่อ
เออ
นิว
ต้องโหวตด้วยเหรอ ไม่ใช่หรอกว่าพี่เมย์มีอยู่กับพี่ตลอด
ไม่เห็นสาม
พูดเฉย
บอกนี้อะไรกัน ช่วยมาบอก
จะอย่างไรก็ต้องไป ที่เธอ ที่สุดท้ายจะไม่ ดีจริง ไป
นิวนี้ไม่เกิดก็ดับ ไม่เกิดเลยก็ดับเลยดับขนาด
เออ เนี่ยมองเนี่ย
ไม่เคยนั่งหน้า
คนแบบ
แต่แต่ได้
มองมองคนดูด้วยนะหันไป
อีกคนดู
เขาก็หัวเราะก็อยากกลับ
ตอนแล้วตอนที่เป็นฟอร์เราปิด แบบโอ้ยกับก้มหน้า
เสียงหายอ่ะ ไม่แบบนี่แต่ปิ้นปิ้นแค่ครั้งเดียว
คือตอนไหนที่ขำนี่ขำเลยนะว่าแบบตอนแบบตอนเกมแล้วไม่ขำ มันแค่ไม่อ่าน
สนุกมาก
ก็ต้นจ๋า
เออ
โอ้ ขอบคุณครับเชียร์วีหกครับ ขอบคุณครับจ้านนจ้า
ตอนเราไปยืนตอบหน้าพอดี เหรอ
บาย
ก็
ตั้งแต่นี่เราไม่ใช่บอลตอนนั้นเดินไปเดินเดินหนีเข็มแล้วไปเปิดประตู หัวตัวเองแบบ
อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกแถวไหนครับ
ขยับประตูเล่นแบบเหมือนเล่น
อันนี้เขาเรียกแถวไหน
โคตรอายอ่ะแบบ
ไม่รู้ครับ
เปิดแบบคือมันต้องเปิดไปทางแรง
ก็สยามอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องเปิดไปทางมัน
ได้ผ่านมาเหรอ
ไม่ผ่านไม่ผ่านสยาม
เจ็บ มันปวดเนาะ
สยามอยู่ตรงกลาง
อันนี้กรุงเทพเลย
สยามอยู่ตรงกลางใช่ปะ
แล้วพี่อ่าตอนฉากกันอะที่มาเดินออกไปว่า
ลาดพร้าวพระรามสองอะไรพวกนี้มันจะอยู่ริม
อะไรเปิดไม่ออกแล้ว
แล้วบางนาด้วยบางนาก็
บางนาก็สุด
บางนาคิดเดียวถึงอะไร
ก็สุดๆของกรุงเทพอ่ะอีกนิดเดียวก็สุดแล้วอ่ะ
ลื่นอ่ะมันปิดเกมอ่ะ
นิดเดียวก็ถึงในต่างจังหวัด
เกือบพังแล้ว มันมีเกมลื่นแบบ
เออลื่นจริงเหรอ
คิดว่าจะลื่นอ่ะ ไอ้แต่
เออแต่เนียนมาก
วิ่งต่อนะ
เออเดี๋ยว งงมากเลย
นาริได้ออกอัลบั้มแล้วมั้ง
จริงเหรอ
ก็ก่อนเข้ามา มันทำ demo วงชูก้าไอเกิลหกเพลง แปดเพลง
กี่คนในวงกี่คนอ่ะสามคน
มัน มันหกคน ตอนก่อนเข้ามาใกล้ออกแล้วอ่ะตอนนี้น่าจะออกแล้ว
ตอนไปยืนฝั่งนั้นเห็นพี่จีนเจ๊แพรแล้วก็พี่เมย์
ตอนนั้นไม่มีคนแต่คนเดียว
ยืนใกล้ๆเลย
ไม่ใกล้อะแต่เห็นน่ะไม่มีพี่ พี่มี เราไปนั่งกันแล้วที่จะมีบันไดแล้วก็ช่องแล้วก็จะมีจอใหญ่ๆนั่นแหละไปยืนดูตรงนั้นอยู่สามคนแล้วบอสก็มายืนอยู่ข้างบน แล้วเจมีก็เห็น ลางๆมากเลย
มาจ้าเลย ต้องรับนะเอาเลยจ้า
ไม่เห็นหรอก มาก็ได้กำลังใจ
เอาหน้ามาจ่อไฟอ่ะเขาจะเห็น
พี่ครับเอาครับ
มาน้ำเปล่าเออน้ำเปล่าเปล่า
อยากมา
ใครอยากกินวันนี้ไหมครับ
ได้ เปล่า
อยากครับ
ครับ
ลงไป
ก็ข้างหลัง เกม ลอง
นี่เห็นรถเยอะมาก ทำไปเห็นว่าไม่รถเยอะมาก อันนี้ซุปเปอร์ใช่ป่ะ
ไฮเวย์อ่ะ
เออเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ แบบ
ประมาณนั้นอ่ะ
คะ
โคตรยาวเชียงใหม่แบบซุปเปอร์ไฮเวย์แบบ
ใช่
เออนับหนึ่งถึงสิบก็จบละ
ขอสองห้อง
กรุงเทพมันมีไอ้ตรง ไอ้ตรงเดี๋ยวนะเรียกว่าอะไรนะ ตรง เดี๋ยวนะเซ็นทรัลตรงเซ็นทรัลปิ่นเกล้ามันจะมีไอ้ทางข้างบนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเรียกว่าอะไรนะฮะยาวกี่กิโลเมตรนะครับ แต่ยาวมากอ่ะ
ใช่ กันเรียนต่อได้
น่าจะสุด อ่าสักอย่างนั่นแหละใช่
บัดดี้
ใช่
ไอดีบัดดี้เก่งมากนะ
ห้าสิบโล
จากหัวไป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 
ไม่มีแล้ว
โอ้ยไม่ก็กี่คนเลย
มีไฮเวย์จากกรุงเทพทีเดียวไปถึงนครปฐมเลยยาวที่สุดในประเทศไทย
โอ้รู้สึก น่าดูเราแล้วแหละ
แต่ว่าของคนอื่นมันยังดีมันเป็นกลุ่มๆนี่
น่าจะเกิน น่าจะเกินเกินสามสิบโลอยู่แล้วอ่ะ
อะไรกระจายกันมันดีอ่ะ
ไฮเวย์
ไม่เห็นอะไรเลยบอก
น่าจะเกิน ไม่ไม่รู้
นะอะไร
เออเยอะ
คนจีนเยอะมาก
เยอะบอสจะพูดทีแบบลั่น
ของพี่บอสจะมีอยู่แบบ
ลั่นออก
แบบมองไปกันเห็นแบบมันหากลุ่มที่ตั้งมองไม่เจอตรงนู้นตรงนู้นยำนั่นหน่อย
เยอะ
มูดมูด
ยำยำ เป็นหน่อย
ฮะ
ขอบคุณครับ กล้าบอกก็โดนมึงโดนคอมเมนต์ไปว่าเต้นตกจังหวะ เอาอะไรดีวะไว้ไว้ก็ไม่ใช่
กำลังทำใจเลยถ้ามาถึงจะตอบว่าอะไรมาเนี่ย
acting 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 ก็ไม่ใช่ก็เลยเอาอะไรดีวะ
โอ้ยพี่บอลเลือกฉันโอ้
เขาตอบเขาถามว่าอะไรนะ
มันเลือกไม่ออกอ่ะ
เขาเขาให้เลือกอะไรนะ
ถามว่าอะไร
ถามว่าคุณคิดว่า
บอกว่าเขาพวกว่าอะไรนะให้เลือกวิชาที่แบบจุดเด่นของเรา
จุดไหนของคุณแบบ ที่เป็นจุดเด่นหรือว่าทำให้คนชอบ
เล่นไอ้เต้นไง
ไม่กล้า เต้นเพิ่งโดนโดนไปว่าตกจังหวะ
อ้าว ทำไมเขา
แล้วแล้วมาเปลี่ยนตอนหลังเหมือนกับว่าตอบไม่ได้สักคน
โอ้มันดีที่สุดแล้วล่ะ
คนถามตอบยาก
ดีที่สุดในบ้านแล้วอ่ะ
บอดี้เด๋อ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 
เดี๋ยวถามว่าอะไร
เต้นก็เพิ่งโดนคอมเมนต์เมื่อกี้เอาอะไรดีวะ
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวถามว่าอะไร
ไว้ไว้ก็ใช่ว่าจะดี
แล้วก็เปลี่ยนมาถาม แล้วคิดว่าต้องพัฒนา part ไหนมากที่สุด
อืม ถ้าในคำถามนี้จะตอบได้จะพัฒนาคลาสบอย
เฮ้ยกลับไปดู เพลงธีมเริ่มอ่ะก็ ชีวิตฉันไป
เพลงติมเรื่องปัญหาเจออะไรครับ
ไอปอเป็นเพลงนี้แน่
เออไอ้ปอแม่
ลบ ลบเสียงเพี้ยนแล้วก็
นะ ไอ้
ไอปอปอเป็นปุ๊บนี่
นั่นน่ะนะ
reaction นะเนี่ย
นี่ reaction
คือแบบ รู้แล้วอ่ะหน้าพี่น้ำแข็งขึ้นมาแล้วพี่น้ำแข็ง
ใหญ่
แล้วหน้าพี่กินก็ขึ้นมา
อ๋ออ๋อ
แล้ววันนั้นใส่รองเท้าพี่
ภาคแพรมาเฉยภาคแพร
คือเห็นเห็นปุ๊บแบบ
ตกใจมาก
แบบแบบหลุดเลยคือไม่ไม่จับหลุดเลยอ่ะ
แต่ไม่ไม่หลุดครับไม่หลุด
ถ้าแม่งร้องเลดี้กา
ไม่หลุด
ไม่
ก้า
หลุด
ไม่หลุด
เลย
แบบ
ครับ
เข้าอีกทีตอนเจ๊
อ่ะมันเสียงไม่ค่อยมีเลย